สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Roblox ครับผมสวัสดีนะครับเกมที่เราจะมาเล่นกันนะครับมันขึ้นมาในหน้าแนะนำของผมเว้ยก็คือเกมที่มีชื่อว่า Critical Legend นะครับมันเป็นเกมเก็บเวลหรือเปล่าผมยังไม่แน่ใจนะครับแต่คือเป็นเกมที่น่าเล่นมากนะครับไม่รู้ว่าภาพข้างในเกมนะครับจะเหมือนหน้าปกที่เขาแปะมาหรือเปล่านะครับแต่ก็คือมันขึ้นมาหน้า recommend นะครับยอดไลค์นะครับอยู่ที่ 11,000 dislike อยู่ที่ 2,200 ไปเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าข้างในเนี่ยมันจะขนาดไหนกันวะ เข้ามาในเกมนะครับเราก็จะพบกับเพลงสุด epic <laughs> โอเคมีดาบติดหลังนะครับคนละเล่มอุ้ยท่าเดินท่ายืนคือมันเท่อยู่นะ คือเราสามารถ ฆ่าได้ใช่ปะ อ๋อ ก็คือมันจะมา fight แบบนี้นะ แล้วคือผมต้องเก็บดาบเพื่ออะไรวะ เดี๋ยว <laughs> คือมึงเป็นนักดาบแต่คือมึงต้องวิ่งเก็บดาบคืออะไรก่อน <laughs> วิ่งเก็บดาบเพื่อสู้อย่างเงี้ยล่ะ เดี๋ยวแล้วถือดาบไว้ทำไม อ๋อชิตแป๊บนึงนะอ๋ออันนี้คือเลือดมันใช่ปะ อ๋อเก็บดาบเพื่อให้เลือดมันลด โอเคเข้าใจแล้วเอ้ยอย่ามาแย่งเหยื่อเราดินาย โอเคเริ่มเหลือ26เราต้องฆ่าก่อนที่ไอ้หมอนี่มันจะแย่งเราไปครับ ดาบ โอเคเลือดเหลือ11เราต้องไม่ตายด้วย หลบหนามไม่ดีครับอุ้ย เรียบร้อยโอเคฆ่าได้นะครับจิ้งจอกตัวแรกของเราอะที่เราฆ่าได้ คือตอนนี้นะครับเราทำ damage ได้ 5-10 damage เลือดนะครับมี 90/100 mana 100/100 magic นะครับ10เข้าใจแล้วผมเริ่มเข้าใจแล้วเข้าใจวิธีการเล่นมาแล้ว แต่ก่อนที่จะไปหา หมาจิ้งจอกเนี่ยผม ฆ่า slime ก่อนเลยครับ <laughs> slime มันน่าจะฆ่าง่ายกว่าป่าวะ โอเค แล้วคือวิ่งเร็วไม่ได้ด้วย อุ้ย ไอหมอนี่ slime ทำไมมันแลยากกว่า หมาจิ้งจอกตัวเมื่อกี้ <laughs> มึงควรที่จะกากกว่าไม่ใช่เหรอ โอเค สวย combo หนึ่งเริ่มเหลือ55อุ้ยเจ็บอยู่เริ่มเหลือ55โอเค ก็ ไปเหยียบ slime ไม่ได้นะ ไปเหยียบ slime คือเลือดลดเว้ย เริ่มเหลือ60ตอนนี้โอเคเริ่มเหลือ29 1 2สวยเริ่มเหลือ16แล้ว ตายไปซะ9ดาบสุดท้ายโอ้โหไม่สุดท้ายเหรอ โอเค กินโดนัทนะครับคือมึงไม่ใช่สลามเหรอ <laughs> ตรงนี้มีต้นแอปเปิล อ๋อสามารถฮิวเลือดได้ กล่องอะไรวะได้ Hunting Danger ได้มีดเหรออุ้ยได้เป็นมีดมาว่ะเป็น passive item นะครับก็คือใช้เองเงี้ยนะตรงนี้มีรูปปั้นนักธนูอยู่ครับคือเราสามารถเปลี่ยนอาชีพได้ปะ เปลี่ยนเป็นนักธนูได้ปะ Bow and arrow is the best โอเคจอย คือเกมนี้มันเป็นเกมแนวผจญภัยแบบ MMO นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากสัมผัสเกม MMO แบบเปิดโลกกว้างของจริงนะครับ ต้องเกมนี้เลย Genshin Impact เป็นเกมแนว Open World นะครับ มีให้โหลดทั้งในระบบ iOS และ Android นะครับ แล้วก็ PC รวมไปถึง PlayStation ด้วยนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ ก็คงผ่านหูผ่านตาคุณผู้ชมมาเยอะแยะมากมายแล้วแหละนะ เพราะว่ามันเป็นเกมดังเกมหนึ่งเลยนะครับ ระบบการเล่นของเกมนี้นะครับ ก็จะเป็นแนว Open World นะครับสำรวจโลกกว้างนะครับ ปลดล็อกสถานที่ต่างๆนะครับ แล้วก็ไขปริศนาที่นู้นที่นี้ที่นั้นนะครับ คือมันจะมีความลับแล้วก็ปริศนาซ่อนอยู่ตาม map เยอะแยะมากมายเลยนะครับคุณผู้ชม แล้วก็จะเป็นระบบธาตุนะครับ ระบบธาตุเนี่ยเขาจะมีทั้งหมด7ธาตุเลยนะครับ เมื่อมันมีระบบธาตุนะครับ มันก็ต้องมีระบบแพ้ทางธาตุด้วยนะครับ แล้วเราก็สามารถเอาธาตุนู้นธาตุนี้นะครับ มาผสมกันได้ด้วยนะครับ เป็นเกมที่เล่นเพลินมากๆเลยนะครับ ถ้าเกิดคุณผู้ชมเนี่ยไปเล่นเกมที่มันหัวร้อนมานะครับ แล้วก็อยากได้เกมที่มันสำรวจโลกกว้างนะครับ ชิลๆเล่นเพลินๆนะครับ ก็ต้อง Genshin Impact เลยนะครับ เรื่องของระบบในเกมนี้นะครับก็จะมีระบบอยู่เยอะแยะมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบไปล่าสัตว์นะครับมาทำอาหารนะครับคือพวกนกหรือว่าพวกสัตว์ต่างๆที่เราเจอตาม map เนี่ยถ้าเกิดเราสงสารนอนนะครับเราก็ไม่ต้องฆ่านะแต่ถ้าเกิดเราหิวนะครับเราก็ฆ่าแล้วก็เอาเนื้อมาปรุงอาหารได้นะครับมันก็จะเป็นอาหารเพิ่มเลือดเพิ่ม buff ให้กับตัวละครนะครับมี buff ตีแรง buff ป้องกันอะไรประมาณนั้นนะครับเมื่อเราแล้วก็เพื่อนนะครับเก่งพอๆกันแล้วเนี่ยเราก็สามารถชวนเพื่อนนะครับแล้วก็จัดทีมไปตีบอสกันได้ด้วยนะมันเป็นเกมที่เราเนี่ยเล่นสบายๆนะครับไม่ต้องไปแข่งขันกับใครนะครับวิ่งหาของตีมอนเพลินๆนะครับไม่ต้องเครียดแล้วก็ไม่ต้องหัวร้อนเนี่ยนะและตอนนี้นะครับ Genshin เขาก็กำลังจะมีอัปเดตใหม่นะครับก็คืออัปเดตเวอร์ชัน 3.0 นะครับพันนวาระนำพารุ่งอรุณนะครับซึ่งอัปเดตนี้นะครับก็จะมีตัวละครใหม่นะครับตัวละคร 5 ดาวชื่อว่าไทนารินะครับเป็นผู้ที่มี vision นะครับเป็นไม้นะครับหรือว่าพลังนั่นแหละนะเป็นไม้นะครับอาวุธของเขาก็คือธนูนะครับผมและที่สำคัญเลยนะครับก็จะมีพื้นที่ใหม่มาด้วยนะครับชื่อพื้นที่ว่าซูเมรุนะครับเมืองแห่งปัญญานั่นเองนะครับเป็นเมืองที่ผมนั้นชอบมากๆเลยนะครับเพราะว่ามันดูเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะครับแบบเขียวขจีเต็มไปหมดเลยนะครับซึ่งแน่นอนนะครับเพราะว่าตัวละครใหม่ที่กำลังจะเข้ามาเนี่ยเป็น vision ธาตุไม้นะครับอย่าลืมนะครับสำหรับคุณผู้ชมคนไหนเนี่ยที่สนใจเกมที่เล่นชิลๆนะครับไม่ต้องไปแข่งขันกับใครไม่ต้องไปหัวร้อนนะครับสามารถโหลด Genshin Impact มาเล่นได้นะครับทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android PC นะครับแล้วก็ PlayStation นะมีให้เลือกเล่นทั้งหมด 4 แพลตฟอร์มเลยนะครับเราสามารถพกโทรศัพท์พก iPad ไปเล่นนอกบ้านได้ชิลๆเลยนะครับฝากด้วยนะสำหรับ Genshin Impact ครับอัปเดต 3.0
You all saw that just now? The Grand Sage ordered us to stop the performance.
Maybe they see Lesser Lord Kusanali's birth as confirmation of Greater Lord Rukkhadevata's death.
Aren't you ashamed of pursuing such frivolous and meaningless activities in this land of knowledge and reason?
This device, it's extracting energy from the ley line.
It looks like he used the Divine Knowledge Capsule.
The Sabzeruz Festival.
Boss?
Go celebrate the birth of that god.
What's happening? Oh, come on!
Our Archon created the utopia that is Sumeru City for all scholars who sought validity, verity, and truth, while people like you wish to defile it.
It would be too risky to continue the Sabzeruz Festival at this point. I don't want to get everyone in trouble.
We don't have many more festivals to waste.
Are you really so ignorant? Or are you just living in complete denial?
นักนูนักนู จุ๊บโอเคก็คือมึง เมื่อกระโดดเหมือนเดิมไม่ใช่เหรอวะ <laughs> กระโดดเหมือนเดิมเลยแล้วคือดาบก็เก็บแต่ดาบแต่อันนี้คือกระโดดเก็บ คันธนูแล้วก็ต้องกระโดดเก็บลูกธนูด้วยเหรอ โอเค damage แม่งก็เท่าๆกันเลยเนี่ยชิบหายกูหาเรื่องใส่ตัวหมด <laughs> โอเคลูกธนูมา2อันคืออะไรอะ แล้วยิงได้ไหมอ๋อมันอุ้ยมันยิงรัวทีเดียวเลยเหรอเมื่อกี้ เอาว่ะแป๊บนึงนะ หนึ่งดอกสองดอกถ้าเกิดจะให้แรงคือต้องเก็บลูกธนูป่ะ3ดอกโอเคแล้วก็เก็บธนู อ๋อแบบนี้แบบนี้เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วโอเคเราต้องสะสมลูกธนูก่อนเว้ยถ้าเกิดเราอยากจะยิงออกไปเนี่ย คือ tier 2ก็น่าจะยังสู้ไม่ไหวนะคุณผู้ชมคือสู้ไหวแหละแต่ว่าเมื่อกี้ผมโดน damage เยอะเกินไปนะครับ คือผมจะบอกว่าเราต้องกระโดดเก็บลูกธนูครับถ้าเกิดเก็บ 3-4 ลูกเงี้ยแล้วถ้าเกิดเราไปเก็บคาธนูปุ๊บเนี่ยก็คือว่ามันจะยิงแบบรัวๆไปเลยทีเดียวเลยเว้ย โอเคตัวนี้ มีทางให้ไป อะไรอ่ะ อุ้ย ค้างคาว tier 2เจอหน่อยปะล่ะฮะ โอเคถอยต้องถอยมาไกลก่อนอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันปล่อย sonic โอเค โอเค ลูกธนูอุ้ยอุ้ยไอหมอนี่มันแรงจังวะ จุ๊บโอเคโอ้โห9 9 ถึง 10 damage โอเคลูกธนูลูกธนู ลูกธนูไม่โผล่มาเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโผล่แล้วโอเคครับผมตอนนี้เลือดเริ่มเหลือ90ยิงไปดิ โอเค1ลูก2ลูกแล้วก็เอาไป2ลูก1ลูก ยิงไปโหเลือดเหลือ7ผมตายก่อนมันปะเนี่ยใจเย็น มึงอย่าเพิ่งโหดร้ายกับกูนะเริ่มเหลือ10 2ลูก สวย <laughs> โอเคอะไรมัน up วะอ๋อพอ level up เนี่ยครับเราสามารถมาเอ้าชิบหายกูยังไม่อยากสู้เดี๋ยวก่อน <laughs> คือ level up เราสามารถเพิ่ม damage หรือว่าเพิ่ม shield เพิ่มเลือดอะไรประมาณนี้ได้ไหมคุณผู้ชมโอเคแป๊บนึงผมขอสู้ก่อน ใจเย็นไอ้หนุ่ม1ลูกเอาไว้1ลูกธนู จุ๊บโอเคเริ่มเล่นแล้วมันเริ่มโอเคว่ะเริ่มโอเคว่ะแต่ผมคิดว่ามันจะเป็นเกมที่ให้เราเนี่ย แบบสู้อะ สู้เองอะนึกออกปะแต่นี้ไม่ใช่นะเกมนี้ไม่ได้ให้เราสู้เองเว้ยไม่เรากระโดดแบบอย่างเงี้ย แต่มันก็หนุกนะครับมันก็หนุกไปอีกแบบโอเคเรียบร้อย กินโดนัทแตกเป็นที่เรียบร้อยครับ เมื่อกี้เราเห็น กล่องก่อนที่เราจะตายนะครับผมเห็นกล่องไม้กล่องหนึ่งเพื่อเราจะได้ skill passive อยู่นั้น passive item หมดเลยนะครับ magic buff คือผมอยากเป็นสายเวทว่ะ ผม <laughs> ไม่อยากเป็นสายไอ้พวกกายภาพยิงธนูหรืออะไรประมาณเนี้ย แป๊บนะสายเวทมันน่าจะเปลี่ยนอยู่ที่เมืองนี้ปะ เพราะเมืองนี้มันแลมีอะไรนะครับมันแลมีเวทมนต์ <laughs> เดี๋ยวผมขอหารูปปั้นสายเวทแป๊บนะตรงนี้มี1กล่องครับ ได้ Honey Crop อะไรวะเนี่ยคือสามารถทำอะไรได้ tier 7เลยล่ะคือแสดงว่าเราสู้กับไอ้พวกนี้ไม่ได้แน่เลยอะ มันคือศัตรู tier อะไรวะเนี่ยเอ้ยเมื่อกี้แวบๆ tier 5โอ้โห tier 3กูสู้แล้วแทบจะตาย โอเค Honey Shield นะครับคุณผู้ชมว่าถ้าเกิดผมเดินเข้ามาสู้กับไอ้หมอนี่คือ ผมจะตุยหรอวะ <laughs> เฮ้ยมัน tier 4เองนะ มันน่าสู้อยู่เนี่ยแต่คือผมหารูปปั้นสายเวทไม่เจอเว้ยโอเคไม่เป็นไรวันคือเราใช้ธนูเนี่ยนะสู้มันเลือดเรา70ต่อให้ด้วย ซูมจอมากว้างๆ เฮ้ยง่ายอยู่แบบเนี้ย skill เด็กๆว่ะ โอเคเราแค่วิ่งนะครับคือเราก็แค่ไม่ต้องหยุดวิ่งอ่ะเข้าใจว่า skill มันอ่ะโอเคเราก็จะไม่โดน damage จากมันแล้วนะครับโอ้ตายโอ้เดี๋ยว เลือดมัน800เลยเหรอ อันนี้คือมันน่าจะเป็นมินิอุ้ยมันน่าเป็น mini boss นะครับโอ้โหเมื่อกี้เลือดกู70โดนไปดอกนึงเหลือ30เป็น mini boss แน่เลยคุณผู้ชม โอเคเพราะงั้นคือเราต้องสู้กับมันยาวๆนะผม เก็บมาเลือดมัน600 ถ้าเกิดผมสู้ตัวนี้จบคือผมสามารถปิดคลิปได้เลยนะ <laughs> ชิบหายโอ้ยทำไมไอ้นี่มันเริ่มเร็วโอ้ยมี warp เหรอแป๊บนึงลูกธนู1ลูก2ลูก โอเค แล้วก็1ลูกแป๊บนะผมต้องรีบไปไล่เก็บลูกธนู600เลือด600โอเคเหลือ570ได้อยู่ถ้าค่ายหมอนี่ได้มันน่าจะ ได้ของที่ดีมากๆหรือไม่เลเวลเราก็น่าจะ up นะครับ คือตอนนี้ผมเปลี่ยนกลับเป็นดาบเหมือนเดิมเลยคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะลองไป ทางป่านี้ดูนะครับเผื่อมันจะมีรูปปั้นอาชีพให้เราเปลี่ยนอีกโอเคป่านี้คือมีพวก หมาป่าเนี่ย เราต้องไม่ต้องมายุ่งกับมันคือเรามีหน้าที่เดินนี่ไงหากล่องคือกล่องอ่ะมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราเก่งขึ้นนะเว้ยเพราะมันจะได้เป็น passive skill ไงโอเคอันนี้คือหมา tier 2 tier 2เราน่าจะสู้สบายๆแล้วมั้ง โอเคขอลองสู้กับ tier 2เลยดิ มาเลือด180สบายอยู่อุ้ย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  skill มึงโอเค combo หนึ่ง เนี่ยผมว่าดาบมันน่าจะเล่นง่ายกว่าธนูนะครับคือธนูเนี่ยคือเราต้องกระโดดเก็บลูกธนูนะครับแล้วก็กระโดดเก็บคันธนูนะครับ <laughs> มันเลยทำให้เราเล่นยากนิดนึงนะครับโอเค สวยแล้วก็ตัวนี้อีกอันนึง เฮ้ยใจเย็นโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ กระโดดเก็บมา เริ่มเหลือ100แล้ว เริ่มเหลือ100แล้วอย่าบอกนะว่ากูสู้ tier 2ไม่ไหวนะ ไม่นะ คือไปชนะ tier 3มา สู้ tier 2ไม่ไหวก็ยังให้อยู่ combo 1 combo 2 combo 3ก็คือมัน combo คูณอื่นๆไม่ได้เหรอวะ หรือว่าดาบผมมันยังแข็งแรงไม่พอวะเนี่ย โอเคเลือดเหลือ35 35สุดท้าย27 27แล้ว หาดาบ โอเค20อุ้ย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 แรง แรงอยู่เหลือ10ขอแบบ10 damage 14 damage นะครับ เรียบร้อยครับคุณผู้ชม เราสู้ tier 2ก็หืดขึ้นคออยู่นะ <laughs> ใครบอกว่าสบายวะ อุ้ยไอหมอนี่ tier 5ขอลองหน่อยดิ โอเค คือมันอยู่ช่วง beta อยู่มันยังสนุกขนาดนี้นะครับโอ้โหเลือด 15,000อ้อ สำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมต้องขอจบไว้ที่ตรงนี้ก่อนนะครับคุณผู้ชมเพราะว่ามันเป็นเกมที่สนุกมากๆนะครับแต่ก็เป็นเกมเก็บเวลนะมันเลยต้องใช้เวลาเล่นเนี่ยครับเป็นเกมที่ค่อนข้างต้องใช้เวลาเล่นนะโอเคถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กันไว้แล้วเดี๋ยวผมจะได้มาต่อในคลิปต่อไปนะครับผม